ว้าวุ่นกันอีกแล้วครับ F16 งานสร้างนะครับ DIY งานไทย ดัก 90 มิล เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
เป็นสปีด
ผมกล้าแล้ว งงเป็นที่ speed มันเหรอ
อันนี้ลายฮอลลีวูดนะครับ
เป็นที่ไอ้ จับไปใช่ไหม speed เขาเลยวิ่งหายเลย
เดี๋ยวติดไฟตูดแล้ว
ชอบอ่ะ
ไป
สูงดีว่ะ
โอเค
โหนฟ้า
เก็บร้อยยัง
ผมไม่ได้ยกขาขึ้นแล้วเนี่ย
เนี่ยร้อยอ่ะ
เร่งร้อยเหรอ
อืม หัวดาวอ่ะอัพนี้ บอย
อัพเยอะแล้ว
หน้าจะสด สุดได้
หัวยังหนัก ก้อนเนี้ยหนัก
ตอนนี้
กูเรียกขาชิบหายดัก
ลมปัดตูดเลยอะ ตูดปัดเลยครับ
ปัดตูดเลย
ยาวๆเลย
เสียงโคตรชัดนะทั้งลมทั้งมอเตอร์
โห
โอ้ยยังหนักอยู่เลย
เออ
เนี่ย
ต้องเถิบถอยหลังอีกสัก1 เซน
ใช่ไหม
1 นาที
ดึงถอยหลังอีก1 เซนในก้อนเนี้ย เผลอเยอะกว่า1 เซนด้วย
เฉพาะก้อนนี้เนาะ
เนี่ยร้อย
ฮะ
เนี่ยเต็มร้อยแล้วนะ
โอ้เหมือนอัพเยอะเลยอะ
ก็มึงดูมือกูกันอื่นเนี่ย
เมื่อกี้เห็นเลเวเตอร์อัพขึ้นเลย
2 นาที
2 นาที
เฮ้ยมันก็นิ่งอยู่นะ
นิ่งอยู่ นิ่งเลยล่ะ อ่ะ3 นาที
สามแล้ว เอาลงรอบนึงนะ
ครึ่ง
3 นาที
เขาไม่ใช่เราถ่ายเรื่องเลย
ร้อยตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่ครับ
อ่ะ landing ใช่ไหม
เลนนี้นะเลนนี้ สวย
รถนะ
เก็บ
โอเค
มันล้อมันสูง
ผ่านนะครับ ปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็น duct Outrunner นะครับ ไม่รู้ค่ายไหนครับ โอเค ปลอดภัย แต่ต้อง trim up อีกหัวหนักนะครับเพราะถอยแบตได้อีก โอเคครับ จุ๊บจุ๊บ